ผมปีนขึ้นมาถึงยอดภูอานม้าแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปพิชิต อานม้าหินตัวเล็กนะครับ มีอานใหญ่อยู่อย่าง อย่างไปนี่นะครับอย่างไปนี่ แล้วก็จะมี ระเบียงชมวิวทิวทัศน์อยู่ ถัดจากนี้ไปนะครับ อ่าแล้วก็ตรงจุดนั้นก็จะเป็น เสาระเบียงที่ปีนต้นไม้ขึ้นมาได้ อ่าเดี๋ยวจะขึ้นไปชมกันครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปนั่ง ที่อานม้าหินตัวนี้นะครับ ขึ้นมาล่างมาแล้วอ่านตรงผมนั่งอยู่อานม้าหินนะครับ พิง อ่า ตัวอานม้า แล้วก็ถ่ายรูปในขณะนี้เมื่อกี้เส้นทางที่เดินมาคือเส้นทางนั้นนะครับ ซึ่งมันจะมีสามชั้นชั้นต่ำสุดแล้วก็มาชั้นที่สองนะครับ ชั้นต่ำสุดนี่จะเดินไปหา ต้นน้ำของ เอ่อห้วยสูบได้ ซึ่งมีหาดทรายที่ผมพาไปเบิ่งนะครับแล้วก็มี อ่าปลาเพกไผ่โจดนะฮะแล้วก็มีไผ่กูแคนแล้วก็มีไผ่ที่สามารถเฮ็ดข้าวหลามได้นะครับ ตรงนั้นนะครับตรงนั้นคือเสาระเบียงนะครับ เสาระเบียงใหญ่ ถัดออกมานะครับถัดออกมา ถัดออกมาตรงนั้นจะเป็น รูควันรูควันที่เขาเรียกว่า ที่เขาเรียกว่าไอ้ปล่องผู้ปล่องสูบนะฮะปล่องสูบ นะฮะอยู่เยืองอยู่เยืองกันมา แล้วก็ตามเนี่ยมานะครับ ตามห้วยมา อ่าแล้วตรงนั้นก็จะเป็น เสาเสลียงที่สามารถปีนต้นไม้ขึ้นมาบนยอดได้นะครับอ้าวเดี๋ยวผมจะไป โต หินตรงนี้นะครับเพื่อจะไปชมทิวทัศน์ ตรงนั้นอาจจะเป็นบ้านนาเลินนะครับ นี่ล่ะคือทัศนีของอำเภอศรีเมืองใหม่ ชมเมืองขึ้นอานม้าชมเมืองได้ อ่าตรงนั้นก็คือเขต วัด สำนักสงฆ์ภูขามนั่นเองครับในที่เห็นเจดีย์นะฮะบ่บ่ได้ไกลกันเลยนะครับ ถ้าใส่เวลาเดินจากจุดเสาระเบียงหินตั้งนี่ก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ประมาณสามสิบนาทีแล้วแต่ไผก้าวสั้นก้าวยาวนะครับ แล้วแต่ไผเพลิดเพลินแวะจุดนั้นจุดนี่ อ่าประมาณนั้นนะครับ นี่ เขตตำบลน้ำแทงครับช่วงนั้น อ่า แล้วก็มาบ้านนาเดินนะฮะ ถัดไปปื๊ดไป เดี๋ยวช่วงนั้นก็จะไปเห็นตัวอำเภอศรีเมืองใหม่ นู่นนะครับเดี๋ยวจะไปขึ้นไปอีกตรงจุดหนึ่งของ ภูขาม เดินมาจากอานม้า ลงมาอย่างสีนะครับ ลงมาก็จะมีทางยางขึ้นมา แล้วก็มาขึ้นตามกิ่ง งาไม้แข็งตัวนี้นะครับ ขึ้นไปชมวิว ปึ๊บ ปีนมาจาก หินที่อยู่ก้อนหินที่อยู่ติดกันกับ อานม้าหินนะครับ ตรงนั้นจะเป็นระเบียงนะครับ ระเบียง ระเบียงหน้าผา แล้วก็ถัดออกไปตรงนั้น จะเป็นเสาเสลียงที่ปีนต้นไม้ นะครับ ขึ้นมายอดได้ เดี๋ยวจะพาลงไปชมวิวตรงจุดนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ชมวิวตรงหินติด ติดกันกับอานม้าหินก่อนครับ อืออ่าเขตตำบลน้ำแท่งนะครับ น่าจะตรงนี้น่าจะเป็นตำบลนาเลินครับ ส่วนทางตัวอำเภอสิงห์ใหม่อยู่พูน อยู่ซ้ายมือออกไป อ่าซูมไปดูใกล้ๆ เอ่อตรงนั้นผมเคยขึ้นไป ยอดภูหลวง น่าจะอยู่แถวนี้ละนะครับ แล้วก็ชมมาแนมมาเบิงบ้านนาเลินตรงหมู่บ้านตรงนั้นไว้ นั่นนะครับแม่นแล้วนะครับตรงนั้นละ นี่คือ ภูหลวงตรงนั้นนะฮะย่างจากจุดนี้ไปหาบ้านนาเลินก็ได้นะครับน่าจะใส่เวลาอยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงน่าจะเดินถึง อ่า อ่านมาเห็นเฮาครับอ่านมาเห็นทายจากหินที่อยู่ติดกันนะครับมาชมวิว ที่เห็นควันอยู่นี่นะครับคือ เอ่อ สำนักสงฆ์ภูขาม ห้วยสูบนะครับ เป็นเส้นทางที่เดินมานะครับนี่ที่ผมเดินทางมายังเห็นร่องรอยอยู่นะครับ คือ หันสำนักสงฆ์ศรียาเมตตานะครับหลังคาแดงๆ ไฟตรงนั้นจะเป็นบันไม้ดงสำโรงนะครับ โอ้ พื้นที่ทาง เขต ถัดจากนี้ไปก็จะเป็นอำเภออำเภอสิงห์ใหม่ ด้านทิศเหนือบ้างครับเมื่อกี้ทิศตะวันออกนะครับถ้าอยู่เทิงยอดภูอานมานะครับ อ่าตอนนี้อยู่เทิงยอดภูอานมา ตรงจุดอานมาใหญ่นะครับ อานหินมาใหญ่ อ่าตอนนั้นคือเสาระเบียงใหญ่นะครับ เสาระเบียงใหญ่ ถัดมาก็จะเป็นนี่นะครับถัดมานี่ก็คือ หม่อง รูควัน อ่าสูบนะครับ อ่าร่องห้วยสูบอยู่หลังจากระเบียงใหญ่ ไล่ขึ้นมานี่นะครับไล่ไปตามนี่นะครับที่เราเห็น อ่าเป็นป่าเขียวๆนี่นะครับนี่คือร่องห้วยสูบทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ขึ้นมาไล่ขึ้นมา แล้วก็จะมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ยอดของอานม้าหินนะครับ อยู่หลังต้นไม้ต้นนี้นะฮะแล้วก็ตรงที่ผมยืนอยู่นี่คือเอ่อทิศตะวันออกของอานม้าหินขึ้นมา อยู่ ตรงนี้เขาจะเอ่นว่ามองมองผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะที่ทายอยู่จุดนี้คือ เสาตรงอานม้าใหญ่นั่นเองนะครับ ให้เห็นมุมสูง จุดชมวิวที่ ก้อนหินที่ติดกันกับ อานม้าหินนะครับ นี่ตอนนี้ผมมายืนอยู่หน้าผาจุดชมวิวที่ถัดออกมา นะครับถัดออกมา ถัดออกมาก็เยื้องๆกันนะครับจะเป็นหน้าผา พอจากจุดหน้าผานี่นะครับก็จะไปเห็นเสาระเบียงตอนนั้นนะครับเสาสี่เหลี่ยมตอนนั้นที่ปีนขึ้นได้นะฮะ สิ่งที่ผมอยากบอกกับทาง ท้องถิ่นนะครับที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบพื้นที่ตรงนี้หากว่ามีการจัดกิจกรรมเดินป่า โดยนะครับ ตั้งโจทย์ว่า ให้เดินไปตามไล่แท่งนะฮะจุดสำคัญของภูอานม้า ภูขามห้วยสูบตรงนี้นะครับ ก็จะได้ทั้งความรู้ ระหว่างผู้เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับผมจะแพนไปยาวๆให้เบิ่งนะครับ นี่นะฮะ จะแพนเข้าไปยาวๆนี่ครับร่องห้วยสูบนะครับแพนด้านหลังนี่ด้านหลังเสาระเบียงเมื่อสักครู่ที่ปีนต้นไม้ขึ้นมาได้นะครับ จะเป็นร่องห้วยนะครับห้วยสูบตัวนั้นก็คือ จุดของ เอ่อปองควันปองควันนะครับปองควันสูบนั่นเองแล้วก็เสาระเบียงใหญ่นะครับ เดินตาม อ่าเดินตามนะครับเดินตามเนี่ยเข้ามานะครับจะอ้อมอ้อมเขาลูกกันต่ำๆตรงนั้นมานะครับ อ่านะฮะ นี่ถัดออกไปตรงพ้นก็จะเป็น วัดภูขามนะครับที่อยู่ทางทิศตะวันออกนี่ การจัดกิจกรรมก็คงจะเป็นกิจกรรมเดินตามลายลายแทงเดินป่านะครับ อยากขอแนะนำกับทางท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องนะครับ ของทางอำเภอสิงห์ใหม่และก็อบต.ที่รับผิดชอบในเขตนี้ครับ ภารกิจการพิ พิชิตภูอานม้าของผมนะฮะในสารคดีชุดนี้เป็นการแนะนำท่องเที่ยวสำรวจเส้นทางพระธุดงค์นะครับเป็นเส้นทางที่พระอริยสงฆ์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเคยมาพำนักจำพรรษาอยู่หม่องนี้ นะครับตามประวัติหนึ่งปีนะครับตรงนี้นะครับที่ภูขาม นั่นเองครับซึ่งปัจจุบันเป็นสำนักสงฆ์ภูขาม แล้วก็ต่อด้วยห้วยสูบนะครับชื่อเต็มๆก็คือภูขาม ภูห้วยสูบนะครับ นี่ ลายแท่งที่ผมอยากเว่าเพิ่มเติมนั่นก็คือ ถ้าเป็นกิจกรรมตรงนี้นะครับก็คือกิจกรรมเดินป่า เดินตามไล่แท่งสำรวจจุดสำคัญสำคัญนะครับตรง สำนักสงฆ์ภูขามห้วยสูบก็จะมีถ้ำแต้มนะครับอ่านะครับมีเจดีย์ชมวิวทิวทัศน์ของตัวอำเภอศรีใหม่แล้วก็มาทางด้านของ อ่าตัว จุดสุดท้ายก็คือยอดพิชิตภูอานม้านะครับนั่งอานมาอาชนัยบัลลังก์ม้าหินอาชาไนยตรงนั้นนะครับ ลายแท่งนะครับ ว่าอยู่ในภู ภูห้วยสูบ เมื่อสักครู่แนะนำที่ จุดของภูขามว่ามี มีทำแต้มนะครับภาพวาดนะครับแล้วก็ตรงจุดสำคัญนะฮะแล้วก็ทำพระ มีทำพระนะครับ ที่ เทียบได้กับเป็นอุโบสถนั่นเองนะครับแล้วก็ธรรมของธรรมขามที่หลวงปู่มั่นได้จำพรรษาอยู่ตรงนั้นนะครับ จำ จำพื้นที่ตรงนี้นะครับเพิ่นมาจำพำนักนี่ประมาณหนึ่งปีอ่านะครับเป็นลายแท่ง ในการจัดกิจกรรมได้ จากนั้นครับเป็นผู้ ห้วยสูบนะครับเสาระเบียงใหญ่ตรงจุดนั้นนะครับถัดออกมาก็จะเป็นแอ่งนะครับแอ่งแอ่งหีหลวงนะครับจุดติดกันนะครับแล้วก็จะมาเป็น รูสูบนะครับรูรูซึมอยู่ตรงนั้นครับรูสูบตรงนั้นแล้วก็ปล่องควันนะครับปล่องควัน นี่นะฮะอยู่อยู่โซนนี้เลยนะครับอ่านะครับสามารถจัดกิจกรรมตัวนี้ได้นะครับเป็นกิจกรรมที่อยากแนะนำนะครับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในท้องถิ่นนะครับแล้วก็เลื่อยขึ้นมานะครับเลื่อยขึ้นมานี่เลื่อยขึ้นมานี่ ก็จะเป็น เสาระเบียงที่ปีนต้นไม้ขึ้นมายอด เสาระเบียงตรงนั้นได้นะครับ แล้วก็เดินขึ้นมา อ้อมๆนะครับ อ้อมๆขึ้นมา ปีนขึ้นมายอดภูอานม้า มาพิชิตตรงนี้นะครับ อ่านะครับ บนหลังภูอานม้านะครับ อานม้าหินครับ ผมจะเดินไปทางทิศใต้ของอานม้าหินตรงนั้นคือทางเหนือของ อ่า อานม้าหินนะครับ ตรงนี้นะครับนี่คือจุดเหนือของภูเขา เส้นทางที่ผมจะเดินไปต่อครับ มี เขียน โน้ตไว้ใส่กระเศษกระดาษนะครับ ที่ของเหลือใส่ของพระธุดงค์ ทำเป็นชะง่อนถ้ำนะครับ นี่คือร่องรอยของ พระธุดงค์ ที่จริงเพิ่นใส่ถุงไว้นะครับแต่ น่าจะเป็นหมาป่านะครับที่มาสอก ทำลาย เฮ็ดให้ข้าวของกระจัดกระจายทุ่งข้าวสาร มีขวดน้ำปลา ขวดซอสปลากระป๋องยังไม่ได้เปิดครับ อ๋อนี่ก็เป็นถ้ำนะครับเป็นถ้ำ มีร่องรอยการก่อกองไฟอยู่ในถ้ำ ฤดูหนาว อยู่ยอดภูอานม้าครับ แล้วก็ยังมี มีขัน มี นี่อัน มีกาน้ำ แล้วก็มี กะละมัง นะครับแล้วก็มี นี่นะครับ จอกน้ำพลาสติก ซึ่งผมจะเห็นของใส่ของสอยของพระธุดงค์ที่อยู่ตาม ยอดเขา ตามชะง่อนถ้ำ ผาหินแบบนี้นะครับ ทุกจุดเลยที่มีพระธุดงค์ไปครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์ของผู้ที่ เดินป่าจะเป็นพระธุดงค์หรือจะเป็นพรานหรือจะเป็นนักเดินป่าครับ ร่องรอยพระธุดงค์มาอาศัยอยู่ บนยอดภูอานม้าแห่งนี้นะครับมีข้าวของ แล้วก็อาหารที่ ฉันบ่เบิดนะครับแล้วก็ดอก มีธูปเทียนนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการ ทำลายเศษขยะบางส่วนนะฮะ มีข่าวสารนะครับที่กระจัดกระจายเกิดจาก สัมภาระที่เหลือ จากการออกธุดงค์ของพระนะครับเพิ่นใส่ถุงไว้ ด้วยความเรียบร้อยนะครับในการ ในการบรรจุหีบห่อ แล้วก็มีสัตว์ป่านะครับเอาซอกคนเอามากินนะครับเฮ็ดให้ มีเศษขยะเกิดเกิดเศษขยะกระจัดกระจายนะครับ ซึ่ง มีของที่ พระธุดงค์นะครับ เพิ่น บ่ได้เอาไปอ่าบ่ได้เอากลับไปนะครับก็ประกอบไปด้วยกาน้ำร้อน กาน้ำร้อนหนึ่งอันนะฮะแล้วก็มีจอกสแตนเลสหนึ่งอันจอกพลาสติกหนึ่งอันพร้อมเขียนข้อความว่าเป็นของพระธุดงค์ โยม หรือพระธุดงค์นะครับสามารถเอาไปใส่ได้กาแฟ หนึ่งซองนะครับหนึ่งซองหนึ่งซองหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ ซองโอวัลตินนะครับ ที่มีร่องรอยของสัตว์ป่า เอาไปแทะนะครับ รั่วแล้วละนะครับขวดซอสหนึ่งขวดขวดน้ำปลาหนึ่งขวดนะครับเปิดใส่นะครับ นี่นะครับ กระดาษตรงนั้นนะครับ นี่ที่เขียนโน้ตไว้ของพระธุดงค์ นี่ก็ยังมีขวดน้ำนะครับ ไว้ถ้าไปหายน้ำอยู่ที่ห้องห้วยนะครับห้วยสูบนั่นนะครับ เอามาใส่สอยได้นะครับอ่านะฮะก่อนจากไปผมได้จุดธูปเทียน บูชา นมัสการรอยพระธุดงค์ที่มาอาออกธุดงค์หาธรรมะหาโมกขธรรมอยู่ตรงนี้ ขอนมัสการพระธุดงค์องค์นั้นนะครับแล้วก็ละลายพระธุดงค์ที่มาพำนักอยู่ชะง่อนธรรมนภายอดภูอานม้าแห่งนี้ เออแล้วก็มีปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องนะครับ แต่ยังไม่ได้เปิดอ่าให้สามารถผู้ที่เดินทางมาจุดนี้อ่าเมื่อหิวอาหารสามารถเอาไปใส่ประโยชน์ได้นะครับ หินกลุ่มหินตัวนั้นนะครับ เรียกว่าบักสามเกลอนะครับสามเกลออ่าไต่ลงไปก็จะเป็นเจดีย์สำนักสงฆ์ภูขามห้วยสูบครับเอ่อตอนนี้ยังอยู่บริเวณของภูอานม้าอยู่นะครับติดกันกับสำนักสงฆ์ภูขามห้วยสูบนั่นเองนะครับ